โอ้ต้องขอประทานโทษทางด้านเพื่อนอัสสัมด้วยครับสำหรับเรื่องเวลาที่เลทมาเยอะเลยครับ ยังไงเรื่องเวลาครับสำคัญครับทั้งสองทีมครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้อาจจะเรื่องกฎกติกา ถ้าเที่ยวหน้าคง <laughs> เรื่องกฎกติกาคงจะเป๊ะกว่านี้ครับสำหรับทั้งสองทีมครับ
เขาขอไม่ใส่เอี้ยมก่อนแต่ถ้าเล่นไปแล้วถ้ามันเกินแล้วเขาจะเปลี่ยนเกม สองทีมก็ตกลงกัน
เกมในครึ่งเวลาแรกครับใกล้จะเริ่มครับเป็นเพื่อนอัสสัมได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ ฝนก็เริ่มจะต้องบอกว่ายังโปรยๆอยู่ครับตอนนี้ ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วช่วงเย็นครับตกตั้งแต่ช่วงเย็นครับสำหรับฝนวันนี้ครับก็ ตอกส้นมายังได้อยู่ครับบิ๊กเปิดลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายยังย้อนหลังเพื่อนไปครับ โอ้โหให้จังหวะนี้โอ้โหแอะสันครับ เปิดยัดมาไม่ผ่านครับเราจะสวนกลับครับไก่ให้ออกมาซ้าย รู้จับบอลยาวเกินไปครับเติ้ลเตะทิ้งออกมาก็ไม่มีใครครับทางด้านซ้าย เล่นสั้นๆครับ Shoe school พอข้ามมาทางขวาเกียง ยังไม่ออกครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ เพชร มองขึ้นหน้ายังไม่มีครับให้มาไก่กลับมาตั้งกันใหม่อีกทีครับ เปลี่ยนแกนข้ามฟากออกมาทางขวาชูสกูก็ค่อยๆเซตเกมของตัวเองครับ ซ้ายตันก็เปลี่ยนออกมาขวาขวาตันก็เปลี่ยนออกมาซ้ายครับ เปิดลึกแล้วโอ้โหแม่จังหวะนี้เกือบจะดักได้ครับทางด้านเพื่อนอัสสัม ยังเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับจังหวะสุดท้ายเป็นเพื่อนอัสสัมเตะออกหลังไปเองครับ เพชร นุ้ยจับจังหวะแรกไม่ดี บางแล้วไหลสั้นๆครับแม่ เกียงยิงไกล จังหวะสุดท้ายก็ยังรับสบายครับ ไม่ถึงครับแล้วบิ๊กเก็บได้ครับทางด้านซ้ายลูกนี้จะฝืนไปไม่ได้ครับบอลแตะไปเข้าทางของผู้เล่นของ Shoe School เองครับ ไก่จ่ายทะลุขึ้นมาลุด ปอกลับมาเปลี่ยนแกนมาตั้งทางขวาครับ เกียง เอาแล้วเปลี่ยนไม่ดีครับตอนนี้จะสวนกลับครับเพื่อนอาสามบิ๊ก แต่ต่อแล้วจะปั๊ม <laughs> สุดท้ายครับยังได้อยู่ดักที่บอลสวยครับ ชิปลูกนี้ตั้นมงได้แล้วจังหวะสองเกี่ยวลงมาเอาบิ๊ก แอร์มงชงมาตรงกลาง โอ้แล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ไม่เข้าใจกันอีกครับ เพื่อนนึกว่าจะเล่นช้าครับพยายามจะเล่นเร็วครับก็เลย จ่ายกันผิดพลาดไปเองครับสำหรับเพื่อนอาสาม เปลี่ยนแกนข้ามออกมาขวาสุดเลยครับเกียง เพชร ให้ยัดมาแล้วลูกนี้ให้สั้นเกินไปครับดักบอลกลับมาได้เพื่อนสามบิ๊ก ไม่เร่งครับสำหรับทั้งสองทีมเกมก็ต้องบอกว่าฝนมันตกลงมาด้วยครับวันนี้ก็อาจจะชุ่มฉ่ำกันนิดนึงครับ ให้มาบิ๊ก ตั้งหน้ามีสองโอ้จะจ่ายยัดมาไม่ผ่านอีกครับ ทุ่มเร็วเลยครับ เติ้ลเตะทิ้งออกข้างไว้ก่อนครับยังไปลูกทุ่มของชูสคูครับ เอาครับเปลี่ยนมายังได้อยู่ครับจังหวะนี้เพชรทางซ้ายครับชูสคู เรานุ้ยแน่จังหวะนี้ โอ้ยังเป็นเติ้ลครับสไลด์ทิ้งออกหลังไม่ได้ครับจิ้มที่บอลครับ เล่นเร็วมาลุด ย้อนกลับมานุ้ยอีกครั้งหนึ่งเปิดชันแลบมงทิ้งได้จังหวะสอง ดูครับแถวสองก็ยังเป็นชูสคูครับเก็บบอลกลับมาได้ เกียง ลุด ยกเปลี่ยนข้ามมาทางขวาเกียง กลับมาตั้งอีกทีครับลุดมาจับบอลแรกไม่ดี จังหวะสองหักกลับมาก็รับสบายครับผู้สาตู ก็ถือว่าแอร์ครับเล่นเป็นศูนย์หน้าวันนี้ยังถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างจะน้อยครับ ต้น พอเปลี่ยนออกมาทางขวาครับ แล้วจังหวะนี้เอ้าโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ ยังแย่ทิ้งออกไปได้ครับลูกนี้ครับชูสคู ยังเป็นเตะมุมของทางด้านเพื่อนอัสสัมครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้โดนไม่ดีครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ ขอสั้นๆครับชูสคู เพชร ไก่ปล่อยหลอกแล้วก็ให้ทะลุขึ้นมาข้างหน้าครับ ลุดนุ้ย เกียง ดักบอลได้แล้วจะสวนกลับครับบิ๊ก จ่ายไม่ได้ครับวันนี้ในการ control บอลของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าทำได้ลำบากกับสนามลื่นครับดูครับจับบอลไม่ดีอีกแล้วครับ เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ยังเป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับของ Shoe School ครับ ขอสั้นๆเกียง โอ้ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับข้างหลังผู้เสาประตู เพชร ลุด เปลี่ยนข้ามออกมาทางขวา ไก่ ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาทางขวาอีกที เกียง เปลี่ยนแกนข้ามมาเพชร อย่างบางที่บอลครับแล้วจังหวะนี้พยายามตามเข้าไปแย่งแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับทางด้านชูสคูครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาตั้งทางขวาเล่นเร็วเลยครับชูสคู ตามมาซ้ายสุดเพชรเอาเติมขึ้นมาจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับเพื่อนอัสสัม อ้าวรถเตะบอลไม่ออกด้วยจังหวะนี้พยายามจะเตะอัดให้ออกข้างครับ คืนกลับมาเพชร ยิงไก่ลูกนี้ปัดทิ้งครับผู้สับถูก เกียงเป็นลุ้นครับ เพชร ให้ลูกนี้นุ้ย แย่ที่บอลครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ โอ้โหเปลี่ยนทางด้านบิ๊กครับน่าจะมีการบาดเจ็บครับ เปลี่ยนเอาจักรลงมาบ้างครับ เล่นก็ถือว่าตำแหน่งเดียวกันครับตรงกลาง ไม่ผ่านครับจังหวะสอง ไปต่อแล้วให้ออกมาทางขวาครับแอร์ไหลลูกนี้สองคนยิงไม่ผ่านผู้สาประตูครับ โอ้โหนี่ทำเกมเหมือนไม่มีอะไรครับบอลค่อยๆเล่นกันมาครับ จังหวะสุดท้ายครับเกือบได้ลุ้นประตูแต่ว่าจังหวะนี้ทำหลุดออกหลังไปเองครับในจังหวะสุดท้ายครับก็ โอ้ดูลูกเกมต้องบอกว่ายังอึดอัดอยู่ว่าทั้งสองทีมให้ไม่ผ่านยังเป็นลูกทุ่มครับ ปล่อยบอลตกลงมาครับแม่ เกียง ไปต่อลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วดูจังหวะนี้เสียบอลมา 2-3 คนจับแล้วแอร์ให้อีกทีนึงโอ้โหจังหวะนี้ยังไปสะดุดนิดนึงครับ โอ้โหแล้วทุ่มเร็วจังหวะนี้ลุ้นดีไหลมาผู้สับตูออกมาโอ้โหนี่ครับยังอ่านจังหวะเกมได้ดีครับผู้สับตูของเพื่อนอัสสัม ยังไปลูกทุ่มครับทางด้านขวา เล่นเร็วเล็บชูสกูลุ้นกระดก ยังได้อยู่ครับนุ้ยแต่มาเกียงยิงลูกนี้ไม่ผ่านผู้เดียวกันเองจังหวะสองเก็บได้หน้าปากประตู ดูครับ เอ้ารถไหลมา คือลูกนี้โอ้โหเพชรแต่งแล้วยิงเสาแรกโอ้โหยังใช้เท้าเซฟออกมาได้ครับผู้สาประตู โอ้ดูครับจังหวะนี้โดนบุกถือว่ากดดันได้ดีเลยครับ ยิงไกลอีกทีไม่ตรงกรอบแล้วครับสำหรับ Shoe school ก็เป็นตั้งเตะจากปากประตูของเพื่อนอัสสัมขึ้นมาครับเกมกำลังจะผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังคงเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ ซัน โอ้โหแล้วคืนสั้นเกินไปครับจังหวะนี้นี่ครับ โอ้ไปเล่นกันหน้าปากประตูครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับเพื่อนอัสสัมตอนนี้เอาบอลลงมาบ้างครับ ถอดนุกออกครับ เปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายครับเพชร ชิปข้ามออกมานุ้ย ไก่เบิร์นลูกนี้ลุ้นมาพักจังหวะนี้แรงไปนิดนึงให้เร็วมาแอร์ดีลูกนี้โอ้ทางซ้ายมีพื้นที่ครับจับแล้ว โอ้โหเนี่ยจับบอลแรกไม่ดีครับสุดท้ายยาวเกินไปครับ โอ้ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ ของเพื่อนอัสสัมครับ อ้าวเราเล่นเร็วเลยตอนนี้ วิทย์ให้มาแอร์จับโอ้โหยาวอีก ไก่ แหมแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบ อ้าวแล้วจังหวะสองนี่ไปเสียบอลเองครับ เปิดขนาดเส้นลูกนี้จับแล้วบอลสุดท้าย ออกข้างไปก่อนหรือเปล่าครับไปติดผู้สาประตูไปติดผู้ตัดสินครับเมื่อสักครู่ พักอกแล้วลูกนี้ไม่ออกด้วยครับชิปเข้ามาโอ้โหเสาสองไม่มีใครครับซันนี่เติมเข้าไปข้างในแล้วครับ บอลก็ยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ ตุ้มย้อนกลับมาไก่ เปิดเปลี่ยนการสวยครับเกียงเอาเราให้ไม่ดีจังหวะนี้แอร์พลิกแล้ว ยังไม่ยิงก็ไปต่อโอ้ใช้ความใหญ่ครับดูครับแล้วเสียหลักลื่นไปนิดนึง จังหวะสุดท้ายไม่มีตัวเติมเข้าไปในกรอบครับนี่ครับไม่รู้จะเปิดให้ใครครับ โอ้จ่ายไม่ผ่านนี่ครับจังหวะนี้ไก่เบิ้ลมงครับ
เกงอ่ะสีดำๆอ่ะมันจะมีเกงในนั้นสองตัวเอาให้เขาที่เดี๋ยวเขาขึ้นไปเอา
อ๋ออันนี้นะที่ลืมไว้ปะ ใช่ปะ ใช่ครับ
เดี๋ยวเชิญข้างนอกก่อนก็ได้ เล่นรอบเชิญข้างนอก
อ๋อ ของวันจันทร์ ใช่ น่าจะได้นะแต่ว่าเวลาล่ะ
ก็เป็นเวลา
ได้
ก็มา ก็ จะเลิกงาน
ขอไปพูดต่อ
ใช่
เดี๋ยวเราถามก่อนเพราะว่าน้องเขาก็ ใช่ใช่เราไปคุยที่มันก็ได้ข้างล่าง
ได้
ลองไปถามดูนะครับ อ๋อแล้วนำเดี๋ยว โอ้แล้วจังหวะนี้ ขึ้นนำไปแล้วเพื่อนอัสสัม1-0ครับแอมโอ้โห ตัดมาแป๊บเดียวดูครับโอ้จังหวะนี้ขึ้นนำไปเลยครับเพื่อนอัสสัม ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ แล้วมันชวนคุยพอดี เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ สาดยาวลูกนี้เพชรมงได้ทางขวาบิ๊ก ไปต่อโอ้โหนี่แม่วันนี้มีอาการบาดเจ็บก็บิ๊ก แล้วจังหวะนี้ไปใช้มือดึงจากด้านหลังครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับ Shoe School ครับ โอ้วันนี้เล่นจังหวะนี้ขาดไปเยอะครับ ความเร็วที่เคยมีต้องบอกว่าวันนี้เจอสนามลื่นๆเข้าไปด้วยครับลำบากทีเดียว นุ้ย คืนกลับมาเพชร ดึงแล้วหลบมาเองยิงลูกนี้ต้องโหต้องปัดทิ้งครับ จังหวะนี้ดูเขาไปปล่อยให้หลบเข้ามา2คนครับสำหรับเพื่อนสามครับโอ้เกือบโดนเหมือนกันครับ เสาแรกยังปัดทิ้งได้เล่นเร็วเลยครับ จากไปต่อแล้วไหลลูกนี้โอ้แอร์ไม่ได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ถ้า มันหลักดีๆหน่อยมีโอกาสเลยทางซ้ายครับ ให้แล้วตู่ว่าจะไปต่อลูกนี้ ไปทิ้งออกข้างไปเลยครับแม่ปลอดภัยไว้ก่อนครับตอนนี้อยู่ในช่วง5 นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเจ็บ ก็ยังเป็นเพื่อนอัสสัมครับขึ้นนำอยู่1-0ครับ ตุ้มย้อนกลับมา เกียง เม่ ไปทิ้งครับลูกนี้ เติ้ลมง บิ๊กเก็บลงได้แล้วมาดูว่าข้างหน้ามีแอร์คนเดียวให้มาแล้ว ไหลไม่ผ่านครับเอ้าแล้วบิ๊กอีกทีหนึ่งจังหวะนี้โดน สะกิดไม่ว่าเอ้าแล้วยังไงจังหวะนี้ผู้ตัดสิน ให้ฟาวล์ครับมาแล้วเป็นฟาวล์กับทางด้าน Shoe School ด้วยครับเอ้าแล้วโอ้โหแล้วโดดล่วงไปจังหวะนี้ ผู้ตัดสินว่ายังไงยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับประตูที่2นี่ครับปล่อยให้ลูกไปลูกได้เปรียบแล้วเจ็บเลยครับบิ๊กมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วด้วยครับ โอ้โหนี่ลูกนี้ต้องดูว่าจะคุ้มหรือเปล่าครับ มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วบิ๊กโอ้โดนผู้รักษาประตูถือว่าออกมาจะช้าที่บอลนะแต่ว่าบิ๊กเนี่ยถึงก่อนครับ โอ้ก่อนหน้านี้ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับทางด้าน Shoe School แล้วไปเล่นเร็วครับแล้วเสียเปรียบครับนี่ครับ โอ้แล้วจังหวะที่เพื่อนอัสสัมได้ประตูจริงๆอ่ะมีการทำฟาวล์ก่อนที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบไปครับ ก็เลยกลายเป็นว่าได้ผลประโยชน์ไปเลยครับเพื่อนอัสสัมจังหวะนี้ เอาให้ไม่ดีครับจังหวะนี้ โอ้ดูครับวันนี้จ่ายบอลผิดพลาดเยอะครับสำหรับ Shoe School พักแล้วไม่ได้ครับ ให้แล้วไปต่อเองลูกนี้ก็โหดู speed ครับเจอกับวิทย์ครับ สนามลื่นเนี่ยการโหลสปินถือว่าจิกบอล เอ้าแล้วเตะมาลูกนี้ลุ้น แต่งเข้าขวาแล้วส่งยิงโอ้โหไก่ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมา โอ้มุมมันแคบด้วยจังหวะนี้ต้องบอกว่ายิงลำบากครับพยายามจะยิงจังหวะเดียวเลยบอลมันลื่นด้วยครับ จับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเติ้ล บิ๊กเปลี่ยนข้ามมาบอล ให้อยู่ให้สวยด้วยครับจังหวะนี้แอร์พลิกหลบโอ้โหแล้วดูครับหลบเข้าในอีกทีหนึ่งหมุนแล้วยิงเรียบหรือเปล่าไม่ได้ครับแม่จังหวะนี้ชนเสาโอ้โห มุมวิถีบอลเมื่อสักครู่นี่ตรงกรอบโอ้โหผู้เสาตูไม่อยู่เนี่ยผมนึกว่าได้ไปแล้วครับ จังหวะนี้เกือบได้ครับสำหรับเพื่อนสามชูสกูต้องมีสมาธิครับนี่ไปเสียสมาธิ เสีย2ประตูติดต่อกันแล้วดูตอนนี้ตั้งเกมไม่ติดครับ เพชรยกไม่ข้ามด้วยครับแม่ตอนนี้ไปเล่นยากครับเพชรดึงอีกทีหนึ่งมาได้ครับ ปิดบล็อกออกข้างครับยังไปลูกทุ่มครับแม่เหลือนาทีเศษๆเท่านั้นครับ การเล่นแล้วต้องบอกว่าสนามลื่นๆแบบเนี้ย ใครว่าไม่เหนื่อยครับ บอกได้เลยครับว่าเหนื่อยครับแม่จังหวะวิ่งแล้วมันต้องจิกปลายเท้าด้วยครับ ยังได้อยู่ครับชูสกูกลับมาตั้งกันใหม่แม่ ไก่ลงมาล้วงบอลต่ำตรงนี้ เปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวาเกียง ลุด ดีลงมาเพชร แล้วข้างหน้าไม่มีใครครับวิทย์หลบสวยมากครับ ชีฟมาโอ้โหแล้วดูจับลุดเดียวเดียวยิงโอ้โหนี่เน่งๆเลยครับ ว่าจังหวะนี้จับแล้วโล่งๆครับบูในกรอบเขตโทษไม่มีใครเข้ามาถึงแล้วด้วยครับต้องชมกับเพื่อนจ่ายสวยมากครับวิทย์ โอ้นี่เห็นเพื่อนวิ่งแลบขึ้นมานี่จ่ายจังหวะเดียวหลุด2เลยครับ โอ้โหดูครับว่า ความเด็ดขาดเมื่อสักครู่ยังไม่มีครับสำหรับเพื่อนสาม บิ๊กแอร์ โอ้โหแล้วมาสองให้มาทางขวายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้ดูครับแอร์แหวก1 คน 2 คนเนี่ยน่าทำได้ถือว่าทำได้ดีครับในแดนหน้าครับ จับมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้ววันนี้น่าถือว่าเก็บบอลมีส่วนร่วมกับเกมเยอะครับ รุด พักแล้วโดนลุม2 คนคืนกลับมาเตะชันแหลบออกข้างไปเลยครับ กระโดดขึ้นมาลูกนี้บอล ให้ไม่ดีแล้วจังหวะสุดท้ายจะโดนสวนกลับบ้างครับ ตอนนี้เวลาจริงหมดแล้วครับผู้รักษาประตูก็ยังปัดทิ้งได้ครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วสำหรับครึ่งเวลาแรก1 นาทีเท่านั้นครับ โอ้โหฉะนั้นตอนนี้ก็เวลาเนี่ยเหลือไม่ถึง1 นาทีเต็มแล้วครับ ต้องรีบครับสำหรับชูสคู เตะมุมทางด้านซ้ายครับลุด ยิงเสาแรกหรือเปล่านี่ครับเกียงยิงอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบอีกครับวันนี้วางเท้าไม่ดีครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ให้มาบิ๊กโอ้โหจะทำยิงให้เพื่อนไม่ดีครับลูกนี้จะโดนสวนกลับมา เกียง จ่ายหลุดมาเอ้าแล้วโอ้โหนี่ยังมีตัวสุดท้ายครับบอลไปเตะทิ้งออกมาได้จังหวะนี้เล่นที่บอลครับไม่ผ่านครับแล้วจะโดนสวนกลับ วิทย์ ให้ออกมาทางซ้ายครับ ไหลไม่ผ่านเหมือนกันแล้วจังหวะสุดท้ายไม่ทันครับทีมชูแล้วพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไป